รายงานสถานการณ์ฉุกเฉิน ขณะนี้จังหวัดนครนายกเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 7.0 ริกเตอร์ ทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารสถานที่ต่างๆ และทำให้มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในอาคารจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงต้องรีบเข้าไปให้การช่วยเหลือโดยด่วน T1 Immediate ต้องการรักษาเพื่อช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนทันที จัดให้เป็นสีแดง T2 Urgent ต้องการรักษาใน 24 ชั่วโมง มิฉะนั้นจะอันตรายถึงชีวิต จัดให้เป็นสีเหลือง T3 Delay อาการไม่รุนแรง สามารถรอได้นานเกิน 24 ชั่วโมง จัดให้เป็นสีเขียว T4 Expectant อาการรุนแรงมาก มีโอกาสรอดชีวิตน้อยถึงแม้จะให้การดูแลรักษาอย่างเต็มที่ จัดให้เป็นสีน้ำเงิน Dead เสียชีวิต จัดให้เป็นสีดำหรือสีขาว Triage Sieve แยกผู้ป่วยที่เดินได้ออกมาก่อน แล้วจัดให้เป็น T3 Delay สีเขียว ประเมินผู้ที่เดินไม่ได้โดยใช้หลักประเมิน ABC อย่างรวดเร็ว ผู้ที่หายใจได้ให้ประเมินการหายใจ โดยการนับอัตราการหายใจ ถ้าน้อยกว่า 9 ครั้งต่อนาที หรือมากกว่า 30 ครั้งต่อนาที ให้จัดอยู่ในกลุ่ม T1 Immediate สีแดง ถ้าเท่ากับ 10 ถึง 29 ครั้งต่อนาที ให้ประเมินการไหลเวียน Circulation ตรวจชีพจร ถ้ามากกว่า 120 ครั้งต่อนาที จัดให้เป็น T1 Immediate สีแดง แต่ถ้าน้อยกว่า 120 ครั้งต่อนาที ให้จัดเป็น T2 Urgent สีเหลือง ผู้ที่ไม่หายใจให้เปิดทางเดินหายใจ Airway โดยทำ Head Tilt and Chin Lift หรือถ้าไม่สามารถทำได้ ให้ทำ Jaw Thrust ทั้งนี้ถ้าเปิดทางเดินหายใจแล้วยังไม่สามารถหายใจ ให้จัดอยู่ในกลุ่มเสียชีวิต Dead สีดำหรือสีขาว แต่ถ้าเปิดทางเดินหายใจแล้วหายใจได้ ให้จัดอยู่ในกลุ่ม T1 Immediate สีแดง วิธีแบกบนบ่า Fireman Carry เหมาะสำหรับช่วยผู้หมดสติ ซึ่งผู้ช่วยเหลือต้องมีกำลังมากพอที่จะแบก และต้องแบกไปยังที่ปลอดภัยในระยะทางไกล โดยปฏิบัติดังนี้ 1. จับผู้ป่วยให้นอนราบ ผู้ช่วยเหลือคุกเข่าพยุงผู้ป่วยขึ้น 2. ใช้มือทั้งสองข้างโอบรอบเอวผู้ป่วย 3. แบกผู้ป่วยไว้บนบ่าไหล่ข้างที่ถนัด แล้วนำผู้ป่วยไปรับการปฐมพยาบาลทันที วิธีลากโดยใช้ผ้าห่ม Blanket Drag สะดวกต่อการย้ายออกจากตึกที่กำลังมีไฟไหม้ ใช้สำหรับผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้หรือหมดสติและมีพื้นที่เรียบ ใช้ผ้าปูที่นอนหรือผ้าห่ม ผ้าม่าน หรือวัสดุที่แข็งแรงพอที่จะรองใต้ตัวผู้บาดเจ็บ แล้วลากสิ่งรองตัวนั้นๆ ไปตามพื้น อุ้มคู่กอดหลัง Fore and After Method ใช้กับผู้บาดเจ็บไม่รุนแรง เช่น เป็นลมหรือต้องการเคลื่อนย้ายผ่านทางแคบๆ หรือสำหรับหามผู้ที่หมดสติเป็นระยะทางใกล้ๆ และน้ำหนักตัวมาก รูปร่างใหญ่ หรือผู้ที่มีอาการสาหัส ต้องการเคลื่อนย้ายโดยสะดวกรวดเร็วมั่นคงแข็งแรง ไม่ต้องการให้พลัดตกลงไป โดยปฏิบัติดังนี้ ให้ผู้ป่วยนอนหงาย ผู้อุ้มคนหลังก็คุกเข่าลงที่ศีรษะผู้ป่วย แล้วสอดแขนทั้งสองข้างเข้าไปใต้รักแร้ และโอบขึ้นมาประสานกันบนหน้าอกผู้ป่วย ผู้อุ้มที่อยู่ข้างหน้า แยกขาของผู้ป่วยออก และก้าวไปอยู่ในระหว่างขาของผู้ป่วย คุกเข่าทั้งสองข้างลง เอามือจับข้อพับทั้งสองข้างของผู้ป่วยไว้ ผู้อุ้มทั้งสองคนลุกขึ้นพร้อมกัน แล้วยกผู้ป่วยขึ้นพร้อมกัน อุ้มสามคนเรียง เหมาะสำหรับใช้กับผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว ต้องการอุ้มขึ้นวางบนเตียงหรืออุ้มผ่านทางแคบๆ ในระยะทางสั้นๆ เพื่อขึ้นไปหามต่อไป ทั้งนี้ห้ามใช้ในผู้ที่สงสัยว่ามีกระดูกสันหลังหักโดยเด็ดขาด โดยผู้ช่วยเหลือทั้งสามคนคุกเข่าเรียงกันในข้างเดียวกัน คนที่ 1 สอดมือทั้งสองเข้าใต้ตัวผู้ป่วยตรงบริเวณคอและหลังส่วนบน คนที่ 2 สอดมือเข้าใต้บริเวณหลังส่วนล่างและก้น คนที่ 3 สอดมือทั้งสองเข้าใต้ขา ต้องทำการยกพร้อมๆกัน โดยให้มีคนหนึ่งออกคำสั่ง ขั้นแรก ยกพร้อมกันและวางบนเข่า ถ้าจะอุ้มเคลื่อนที่ ทั้งสามคนต้องประคองตัวผู้ป่วยในท่านอนตะแคงแล้วอุ้มยืน ควรก้าวเดินไปด้านข้างพร้อมๆกัน ถ้าจะวางให้ทำเหมือนเดิมทุกประการ คือคุกเข่าก่อนแล้วค่อยวางผู้ป่วยลง วิธีพยุงเดิน Supporting Carry เหมาะสำหรับช่วยผู้บาดเจ็บที่รู้สึกตัวดีและพอจะช่วยตัวเองได้ ไม่มีแผลรุนแรงหรือกระดูกหัก ไม่มีอาการทางหัวใจ แต่แขนหรือขาเฉพาะส่วนล่างข้างใดข้างหนึ่งบาดเจ็บ ทั้งนี้ผู้บาดเจ็บต้องมีรูปร่างใหญ่พอๆกับผู้ช่วยเหลือ โดยผู้ช่วยเหลือปฏิบัติดังนี้ 1. ยืนเคียงข้าง ด้านตรงข้ามที่บาดเจ็บ หันหน้าไปทางเดียวกัน 2. แขนข้างหนึ่งของผู้ป่วยพาดคอ ผู้ช่วยเหลือจับมือผู้ป่วยไว้ ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งของผู้ช่วยเหลือโอบเอวและพยุงเดิน ต้องให้ผู้ป่วยเดินนำหน้าเสมอ ผู้ช่วยเหลือต้องคอยมองเท้าผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยล้มระหว่างทางจะได้ประคองไว้อย่างปลอดภัยทั้งคู่ อุ้มคู่ประสานแคร่ Pack Saddle Four Hands เป็นวิธีที่ดีสำหรับใช้อุ้มผู้บาดเจ็บที่ศีรษะหรือเท้า ซึ่งยังรู้สึกตัวดี สามารถใช้แขนทั้งสองข้างยึดเกาะผู้อุ้มไว้ได้ โดยปฏิบัติดังนี้ ผู้ช่วยเหลือสองคน แต่ละคนต่างใช้มือขวาจับข้อมือซ้ายของตนไว้ แล้วใช้มือซ้ายจับกับข้อมือขวาของกันและกัน แขนทั้งสองของผู้ป่วยโอบคอผู้ช่วยเหลือ จากนั้นวางผู้ป่วยบนเข่าเป็นจังหวะที่หนึ่งและอุ้มยืนเป็นจังหวะที่สอง แล้วจึงเดินไปพร้อมๆกัน วิธีอุ้มทาบหลัง Back Carry ใช้กับผู้ที่รู้สึกตัว ยืนได้เองแต่ไม่สามารถเดินได้ เช่น ข้อเท้าแพลงหรือเคล็ด และใช้แบกผู้ที่หมดสติซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่าได้ดี แต่ต้องไม่ได้รับการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลัง โดยปฏิบัติดังนี้ จับให้ผู้ป่วยยืนด้านหลัง 2. จับแขนทั้งสองข้างของผู้ป่วยคร่อมไหล่แล้วแบก โดยยึดมือทั้งสองข้างของผู้ป่วยที่วางพาดบนไหล่ของผู้ช่วยเหลือไว้เพียงมือเดียว เพื่อให้อีกมือแกว่งได้อิสระ คลำหาทางหรือจับสิ่งยึดมั่นต่างๆ หรือจะยึดใต้เข่าผู้ป่วยก็ได้ การเคลื่อนย้ายโดยใช้เก้าอี้ Chair Carry ใช้กับผู้รู้สึกตัวดี หรือกรณีที่ได้รับบาดเจ็บที่ทรวงอกและท้องหรือแขนขา ต้องการเคลื่อนย้ายในท่านั่ง เหมาะสำหรับขึ้นลงบันไดหรือทางแคบๆ โดยปฏิบัติดังนี้ 1. ตรวจเก้าอี้ให้อยู่ในสภาพแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้ 2. นำเก้าอี้ไปที่ผู้ป่วยแล้วช่วยอุ้มให้นั่งบนเก้าอี้ 3. ผู้ช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านหลังเก้าอี้ จะโยกเก้าอี้ให้พนักเอนไปทางด้านหลังเล็กน้อย การเคลื่อนย้ายโดยใช้เปลหาม Carry with a stretcher ถ้ามีผู้ช่วยเหลือ 4 คน ช่วยหามอีก 2 คนจะหามทางด้านข้างของเปล และหันหน้าเดินไปทางเดียวกัน วิธีการยกผู้บาดเจ็บขึ้นเปลหาม ปฏิบัติดังนี้ โดยผู้ช่วยเหลือ 3 คนนั่งคุกเข่าข้างเดียวกับผู้บาดเจ็บ ผู้ช่วยเหลืออีก 1 คนมาจับเปลไปหาผู้บาดเจ็บ วางเปลไว้ข้างผู้บาดเจ็บ 2. ผู้ช่วยเหลือคนที่ 4 นั่งคุกเข่าตรงกันข้ามกับผู้ช่วยเหลือ 3 คน แล้วให้สัญญาณ ยก นำผู้บาดเจ็บวางบนเปล 3. การเคลื่อนย้ายให้ผู้ช่วยเหลือ 2 คนประจำด้านศีรษะของผู้บาดเจ็บ โดยหันหน้าเข้าหาผู้บาดเจ็บ อีก 2 คนให้ประจำด้านเท้า หันหน้าออกจากผู้บาดเจ็บ ทุกคนจับขอบเปลคนละมุม และทุกคนต้องนั่งคุกเข่าหนึ่งข้าง ขาตั้งไว้หนึ่งข้าง ผู้ช่วยเหลือคนที่ 1 ให้สัญญาณ 1 2 3 ยก แล้วยกเปลขึ้นพร้อมกัน
เมื่อเรานำผู้ป่วยออกมายังจุดเกิดเหตุ และมาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ควรทำการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนะคะ เพื่อทำการรักษาเร็วทันทีค่ะ